วันนี้เป็นวันศุกร์ที่แสนจะวุ่นวายนะครับหนึ่งวันก่อนที่เราจะได้มีเสาร์อาทิตย์มี weekend กันแต่ว่ากลายเป็นผมว่าเป็น Friday ที่มันแบบโอ้โห อีลุงตุงนางมากๆทั้งเรื่อง ข่าวแดงเดือดที่เมื่อวานดราม่าเกิดขึ้นตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มที่ผ่านมาจนถึง เอ่อตอนกลางวันนะครับมีการเข้ารายการ Sport Corner หลายเสียงสอบถามผมเข้ามาทั้งเรื่องของบัตร ที่จะวันเข้าชมแล้วก็บัตรซ้อมโอ้โหซึ่งเยอะมากที่หลายคนเนี่ยมีบัตรในการไปดูแดงเดือดสิบสองกรกฎาคมแต่ว่าไม่มีตั๋วซ้อม นะครับรวมถึงการที่ตอนแรกผู้จัดบอกว่า ตั๋วเนี่ย จะต้องต่อคิวซื้อแล้วก็ซื้อได้เพียงแค่คนละสี่ใบมีข้อจำกัดและอยู่ดีๆ ตั๋วมันมันหล่นมาจากฟ้าได้ยังไงนะครับวันนี้เป็นเรื่องดราม่าเยอะมากๆและวันนี้นะครับเป็นวันที่ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหกระหน่ำ summer sale จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปลุยกันเลยนะครับผมบอกเลยนะว่า ใน YouTube ของเราวันนี้นะครับมีหนึ่งชั่วโมงก็ไม่พอแต่ผมพยายามจะคัดแบบน้ำๆเนื้อๆให้กับคุณผู้ชมภายในระยะเวลาเพียงแค่ยี่สิบห้านาที นะครับเราไปเริ่มกันที่ Big News กันก่อนนะครับวันนี้มี done deal กันเกิดขึ้นก็คือนิกโป๊ปที่เมื่อวานเรานำเสนอไปก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพยายามจะปิด ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษคนนี้ให้ได้จากเบอร์ลี่แล้วก็ตอนนี้สำเร็จแล้ว บี บี ซี ลงเรียบร้อยนะครับ สาริกาดงจะได้โกคนใหม่นอกเหนือจากว่าตอนแรกมีดูบาฟก้ากับคาดาโลแล้วนะครับแต่ตอนนี้ได้นิกโป๊ปก็น่าจะเป็นตัวจริงเลยนิวคาสเซิลน่ากลัวทีเดียวนะครับแล้วก็ done deal อีกคนนึงไม่ได้ย้ายทีมครับแต่ว่าต่อสัญญาใหม่ก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูของไลป์ซิกซึ่งเป็นขวัญใจของลาฟลังนิกเลยในการจะดึงตัวแมนยูให้ได้แล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับอาร์เซนอลมีข่าวกับทีมอื่นๆว่าค่าตัวแพงมากกว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับล่าสุดก็ต่อสัญญากับ แอร์เบไลป์ซิกเรียบร้อยแล้วแฟนบุนเดสลีกาก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับป็อกบา done deal เรียบร้อยย้ายไปอยู่กับยูเว่อย่างเป็นทางการนะครับยูเวนตุสก็ โรมาโน่ครับเปิดตัวเรียบร้อยรอยูเว่ทำคลิปวิดีโอเสร็จก็เป็นทางการก็ตามคาดนะครับไม่ไปเปเชได้ค่าเหนือลดลงนิดหน่อยก็ไปอยู่กับอาเลกรีนะครับแล้วก็มีคริสเตียนเอริกเซนครับที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือ เขา มีกระแสข่าวว่าไม่อยู่ในการเสริมไม่อยู่ในแผนการเสริมทัพของคอนเต้หมายความว่าตอนนี้สเปอร์ไม่เอาอีริกเซนนะครับเท่ากับว่า เหลือเพียงแค่สองแคนดิเดตเท่านั้นครับ ในการที่อีริกเซนจะต้องเลือกก็คือเลี้ยวซ้ายอยู่ต่อกับเบรนท์ฟอร์ดเพื่ออยู่ลอนดอนที่เขาชอบหรือว่าเลี้ยวขวาก็คือต้องขึ้นภาคเหนือไปอยู่เมืองแมนเชสเตอร์ที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยอยากไป อยู่ ย่านชนบทเท่าไหร่แต่ก็ได้ย้ายมาแมนยูคือเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูมันก็เลเวลต่างกัน นะครับเพราะตอนที่สเปอร์บอกไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมและสเปอร์คอนเต้ได้ตัวนักเตะดีๆมากมายแล้วก็อยู่ที่ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายไปราชประสงค์หรือว่าเลี้ยวขวาเข้าปทุมวันนะครับลองดูกันแล้วกันสำหรับดีลนี้นะครับอ่ะนี่คือ Big News ในวันนี้นะครับเราไปลุยกันเลยเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับมี แคนดิเดตว่าที่กัปตันทีมคนใหม่ แล้วก็ว่าที่รองกัปตันคนใหม่แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์รวมถึงซีดีซีดานออกมาพูดแล้วนะครับปกติซีดานเงียบมาก นักข่าวไม่เคยสามารถเล่นข่าวของซีซูได้เพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์น้อยจริงๆ ไม่สามารถอ้างอิงได้เลยมาวันนี้ครับเขาให้สัมภาษณ์กับเลกิฟแล้วพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรก เรื่องราวสุด exclusive ซับซ้อนซ่อนเงื่อนในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดแม้แต่หนึ่งนาที ในคลิปวันนี้ครับ อ่ะมาถึงช่วงที่สองครับก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับขอขายของสั้นๆนะครับเพราะว่า บี เอ โฟร์ บี เอ ไฟว์ มาแล้วนะครับสำหรับโควิดนะฮะเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลกันพอสมควรเหมือนกันนะครับก็คือโรคมันกลายพันธุ์ นะครับมาเป็นสายพันธุ์นี้ซึ่งตอนนี้หมอหลายคนก็กำลังกังวลอยู่ว่าโควิดไอสายพันธุ์ใหม่ตรงเนี้ยมันกลายพันธุ์มาจาก บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง มาเป็น สี่ห้า เนี่ยมันจะหนักหน่วงแค่ไหนนะครับจากที่ทราบมาณตอนนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนตรวจเจอแล้วในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นเนี่ย ประมาทไม่ได้เลยห้ามเสี่ยงเด็ดขาดแม้ว่าวันนี้ราชกิจจานุเบกษาจะออกมาบอกว่าเอ่อเรื่องการสวมแมสเป็นเรื่องของความสมัครใจไม่บังคับ แต่ว่าถ้ายิ่งถอดแมสจำเป็นต้องตรวจ เอ ที เค เยอะๆวันนี้คุณกวางธนกฤษและผมก็เห็นตรงกันว่าเราควรจะเอาตัวนี้มาให้คุณผู้ชม เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ระวังตัวครับตัวนี้มันเป็นตัวพกพาครับ ตัวนี้เราไม่เคยปล่อยเลยนะครับแล้วผมบอกด้วยความสัตย์จริงส่วนตัวว่าผมชอบตัวนี้ กับตัว ทู in วัน ส่วนตัวผมอ่ะไอ้ที่ยี่สิบเทสถูกๆห้าร้อยแปดสิบเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับถ้าเรายอมรับด้วยความสัตย์จริงเพราะว่าไอ้อันนั้นอ่ะมันเหมาะไปตรวจทีเดียวแบบ บริษัทตรวจยี่สิบคนทีเดียวแล้วก็ห้าร้อยแปดสิบก็จบๆไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แยกก้านแต่ตัวเนี้ยถ้าสำหรับครัวเรือนพวกครอบครัวเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าสมมติผมไปพาลูกไปเรียนพิเศษนะครับมันมันแค่ถุงเนี่ยฮะใส่กระเป๋าผู้หญิงใส่กระเป๋าแม่เขาง่ายๆเลยฮะตัวพกพานะครับแล้วมันสะดวกตรงไหนแล้วว่าพอมันเป็นตัวพกพาเนี่ยคุณจะไม่ไม่มีทางไม่ทำให้มัน service ไม่ดีคือฉีกออกมานะครับแล้วง่ายมากคือเขาบรรจุ น้ำยาลงไปในหลอด tube แล้วครับ นะครับทุกอย่างง่ายไปหมดนะครับบรรจุแล้วแล้วปิด ซีลมาไว้นะครับคุณก็แค่เอาตัวและเนี้ยมันหลอดมันเล็กๆอ่ะ ผมเคยแยงอันเนี้ยไม่ไม่เจ็บจมูกด้วยเพราะว่านิดเดียวนะครับถอดมันออกมานะครับ แยงจมูกแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็ตรวจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทรงพกพาตรงเนี้ยถูกมากๆเลยนะครับจัดไปในราคานี้เลยฮะสำหรับ Hip Biotech ตัวนี้นะครับหลายคนถามเอ้า Hip ไม่มาแล้วเหรอเมื่อวานขายกิก้าอันนั้นคือ ทู in วัน ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นราคานี้เลย สั่งมากเท่าไหร่จัดไปได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด โอ้โหโปรโมชั่นดีสุดๆนะฮะต้องตรวจกันเข้าไว้และนี่มันเป็นสูตรพกพาที่ดีมากๆหยิบปุ๊บเนี่ยฮะมันมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับ ตัวเขียวนะครับนี่ฮะซองพกพานะครับผมแนะนำพ่อบ้านแม่บ้านซื้อติดเอาไว้เลยครับเพราะว่ามันไปต่างจังหวัดง่ายมากๆนะครับฮิปไบโอเทคครับใครอยากได้นะครับยี่สิบห้า test ราคานี้เท่านั้นไลน์ไปเลย แอท ไอ พี โอ แปด นะครับขอบคุณมากเลยครับอ่ะนอกเหนือจากนั้นครับผ้าพันคอวันนี้มาใหม่ครับ Official ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเมกาสโตร์หน้าสามโอลด์ทราฟอร์ดนะครับอันนี้ เป็นตัวของอย่างเป็นทางการที่สโมสรทำนะครับอันนี้ไม่ใช่เกรดแฟนบอลนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดยอดครับคุณดูสิครับถ้าสโมสรทำเนี่ยมันจะทำแบบนี้ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ถ้าเป็นเกรดแฟนบอลเองมันก็จะต้องไปเป็นเบอร์เป็นแบบ United Forever แทนนะครับเหมือนที่เกรดแฟนบอลที่เรามาเราเอามาปล่อยหกร้อยเก้าสิบอะไรแบบนี้แต่อันเนี้ยมันเป็น Official มันก็จะแพงหน่อยนะครับผืนนี้เหมือนเดิมครับราคาเดิมถ้า Official แบบนี้นะครับปล่อยไปแล้วสีดำไปแล้วใช่ไหม สองพัน บาทยี่สิบสองนาทีหมดอันนี้นะครับราคาเดิมครับ จริงๆมันควรจะ สองพันห้าร้อย แต่ผมคิดแค่ สองพัน บาทเท่านั้นอันนี้ไลน์หาผมป๊อปวีระพลส่วนเมื่อวานนี้นะครับทั้งสองอันที่มีคนจองแล้วยังไม่ confirm นะครับสำหรับผ้าพันคอที่หายากมากๆอย่าง บาร์เซโลนา นะครับ นี่ฮะบาร์ซ่านะครับจากสนามคัมนูประเทศสเปนนะครับ ดีม Destination Tour เขาไปเหมามานะครับอันนี้ผมได้มาหนึ่งผืนนะครับราคา สองพัน บาทเช่นเดียวกันครับใครยังไม่เคยไปสเปนนะครับแล้วหายากมากๆครับสำหรับผ้าพันคอบาร์ซ่านะครับใครอยากได้นะครับไลน์หาผมได้เลยและก็สุดท้ายครับแชมป์เกาโชเซเรียอิตาลีครับเป็นทีมที่น่าสนใจอย่างยิ่งมันเป็นทีมคลาสสิกอะผมจับทีไรผมก็มีความสุขนะฮะ เอซีมิลานเพราะว่าเคยดูตอนเขามาสนามศุภชลาศัยนะครับอันนี้เป็นฟอร์ซ่ามิลานลองดูภาพประกอบแล้วกันนะครับ อันนี้จากซานซีโร่ประเทศอิตาลีนะครับ Official ครับซึ่งมันหาไม่ได้แล้วผมทราบมาจากคุณจอร์จดี Destination Tour ว่าอันนี้มันไม่มีจำหน่ายด้วยนะครับมันจะให้เฉพาะคนที่ไปทัวร์สนามซานซีโร่นะครับ ในราคา สองพัน บาทเช่นเดียวกันครับไม่ต้องบินไปถึงอิตาลีไม่ต้องบินไปถึงสเปนครับสามผืนวันนี้ครับแมนยู Official บาร์ซ่า Official แล้วก็มิลาน Official ในราคา สองพัน บาทเท่ากันทั้งสามผืนไลน์หาผมป๊อปวีระพล ได้เลยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ เริ่มตรงไหนก่อนดีครับโอ้โหผม list มาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่น่าเชื่อว่าวันนี้วันเดียวนะครับข่าวใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันมีประมาณสี่เรื่องเลยนะครับมันเยอะมากเลยนะครับ เอาอันไหนก่อนดี เรื่องซีดานพูดว่าทำไมถึงไม่ย้ายมาแมนยูไนเต็ดคริสเตียโนโรนัลโด ถ้าหากคุณไม่ up เกมของคุณนะครับภาษาอังกฤษใช้ว่า up your game or I will leave ถ้าคุณไม่เสริมทัพผมออกย้ายทีมแน่นอน นะครับแล้วก็เรื่องของอันโทนี่ทำไมยังไม่เปิดตัว กัปตันทีมคนใหม่ ควรจะเป็นใครมันมีแพมๆออกมาแล้วเราเริ่มตรงไหนก่อนดีครับคุณผู้ชมครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กคุณผู้ชมอยากให้ผมเริ่มไหนก่อน นะครับผมไปเริ่มที่ เอ่ออันโทนี่สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับอ่ะอันโทนี่ก่อน จากคลิปที่ผมบอกว่ามั่นใจมากว่าจะเปิดปิดดีลได้อย่างแน่นอนแล้วเขาจะเป็นคนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อย่างนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากควรจะต้อง กลับไปอยู่อาแจ็กได้เลยเพราะว่าคุณ motivation ใครไม่ได้เลยนะครับมาวันนี้ครับได้รับทราบข่าวจากแหล่งข่าวเรียบร้อยนะครับว่าทำไมแมนยูไนเต็ดยังไม่สามารถปิดนักเตะคนนี้ได้ คำตอบสั้นๆเลยครับเจอโก่งราคาอีกแล้วครับ แล้วมาแบบหนักหน่วงเลยนะครับรอบนี้นะฮะอาแจ็กซ์เนี่ยผมว่าเคยตัวมากเลยนะครับ คือเขาขาย นักเตะได้ราคามาจนเคยชิน เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ได้เงินเดือนมาเยอะๆนะครับแล้วแบบกินของแพงๆมาเจอสตรีทฟู้ดไม่ลงแล้ว นะครับคือขายเดอริกมาได้ราคาดีตอนนั้นที่ยูเว่ซื้อไปขายเดยองให้กับบาร์เซโลนาก็แพงขายฮาคิมซีเยกให้เชลซีก็สูงอยู่ตอนนี้ฟันเดอร์เบกแมนยูก็สามสิบสี่ล่าสุดนะครับอันโทนี่นะครับแมนยูเต็ด มองไว้ที่สี่สิบล้านปอนด์ปิด job อะไรไม่น่ามีปัญหาแล้วสุดท้ายครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโก่งราคาไปถึงหกสิบเก้าล้านปอนด์นะฮะโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่แบบน่าโมโหมากเลยนะครับ คือเฟรงกี้เดยองเนี่ยเอาตรงนะครับถ้าเราคุยกันแบบว่า ตรงไปตรงมาเฟรงกี้เดยองกับการที่บาร์เซโลนาโก่งราคาไปที่แปดสิบห้าล้านปอนด์แปดสิบห้าล้านยูโรอะไรประมาณนี้มันพอเข้าใจได้เพราะว่าเขาซื้อมาแพงเขาซื้อมาถึงหกสิบสาม ล้าน หกสิบสามล้านยูโรเดี๋ยวผมขอดูหกสิบสามล้านยูโรครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันพอเข้าใจได้กับการที่เขาถึงโก่งราคาแพงแต่กับทางฝั่งของอันโทนี่เนี่ยคือแบบเฮ้ยอายุแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาแบบนี้มันโอเคแล้วเพราะฉะนั้นล่าสุดตอนนี้ก็คือโดนโก่งราคาที่หกสิบเก้าล้านปอนด์นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องแรกครับเรื่องที่สองนะครับมาถึงซีเนดินซีดานแล้วกันครับ ซีดานเนี่ยก่อนหน้านี้เขาแทบจะไม่เคยปริปากพูดเลยนะครับถึงขนาดว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการเปิดเผยว่าเอมมานูเอลมาครงนะครับมาครงมาครงนะครับพูดผิดเอมมานูเอลมาครง นะครับซึ่งเป็นผู้นำของฝรั่งเศสเนี่ย ต้องให้ระดับผู้นำฝรั่งเศสนะครับ บี้ซีดานบอกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากซีดินซีดานเนี่ยจะกลับมา เพื่อจะยกระดับลีกเอิงฝรั่งเศสก็คงปารีสซานต์แชร์กแมงแบบนี้ เพราะว่าเปเช่ก็กำลังจะแต่งตั้งเกาดีเอของนีสแหละนะครับซีดานนี่ต้องให้ระดับผู้นำ president แบบนี้ไปไปพูดเลยนะครับเขาเลยให้สัมภาษณ์ทั้งมาก้าแล้วก็เลกิฟครับสื่อของฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะครับเพราะเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่แบบ ความสัมพันธ์ดีมากกับสื่อสเปนอย่างมาก้านะครับคือเขาพูดตรงๆเลยว่า ตัวของเขาเองเนี่ยครับ มีระดับห้าสิบสโมสรที่อยากจะได้ตัวเขาไปแต่ว่ามันมีแค่ สองสาม ทีมที่เขา ที่เขามอง นะครับแล้วนักข่าวก็ถามถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเพราะอะไรคุณถึงไม่เคยพิจารณาแมนยูไนเต็ดเลยนะครับเขาให้คำตอบแล้วนะฮะ ปัญหาตรงนั้นคือเรื่องภาษาครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคือภาษาอังกฤษผมไม่ได้แบบพูดไม่ได้เลยนะผมพูดได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่คล่องมาก แล้วผมก็รู้ว่ามันมีกุนซือหลายๆคนที่เป็นต่างชาติและไม่พูดภาษาอังกฤษ ในพรีเมียร์ลีก แต่ผมไม่ใช่ way นั้นน่ะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมจะทำงานผมต้องรู้หมดและผมต้องคล่องหมด มันเป็น จิ๊กซอว์ทุกส่วนในการที่จะประสบความสำเร็จคุณจะมาแบบพูดได้นิดหน่อยหน่อยอย่างเงี้ยมันไม่ work ไม่ it's not a way of my work อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่รับงานอ๋อมันเป็นเรื่องภาษานี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของ อากาศที่มันแย่ๆอะไรแบบเนี้ยเมืองที่เขาไม่อยากไปอันนี้คงไม่ใช่แล้วเป็นเรื่องภาษานะครับอ่ะนี่คือสองเรื่องใหญ่ๆเลยไปเรื่องที่สามครับก็คือเรื่องคริสเตียโนโรนัลโด้ครับ โรนัลโด้เนี่ยนะครับวันนี้อยู่ดีๆมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่าอาร์เซเล่น นะครับผมจะวิเคราะห์แบบนี้ว่า เรื่องที่คริสเตียโนโรนัลโด้ไม่พอใจแมนยูไนเต็ดเรื่องการเสริมทัพเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องไม่จริง จะพูดแบบนี้ก็คือ มันออกมาจากปากของโคเก้เมนเดสเองก็คือเอเย่น ของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับว่า โรนัลโด้สะกิดเอเย่นว่า เขาซี้กันมาก เป็นหนึ่งในเพื่อนรู้ใจของ ซี อาร์ เซเว่น เลย เวลาที่เขาจะ คุยธุรกิจกันเนี่ยเขาคุยกันไม่กี่คำนะฮะที่เขาเคยบอกอย่างตอนแรกที่แมนซิตี้เสนอราคาคุยกับซิตี้ก่อน ที่จะมาแมนยูไนเต็ดตอนที่ยูเว่จะกับเขาไปไม่ได้ครับด้วยกันไม่ได้แล้วเพียงแค่กระดิกนิ้วว่าแมนยูไนเต็ดสนใจเนี่ยโรนัลโดเปลี่ยนใจ จากคิดว่าจะไปย้ายทีมไปแมนซิตี้หรือเปล่าเขามาที่แมนยูไนเต็ดทันทีใช้เวลาการคุยแค่ สองถึงสาม นาทีที่แกพูดพูดเพราะฉะนั้นครับครั้งนี้ครับโรนัลโดก็สะกิดให้โคเก้เมนเดส นี่เป็นการสะกิดรอบสองหลังจากย้ายมาแมนยูไนเต็ดรอบสองนะครับ ก็คือรอบแรกเนี่ยเหมือนกับขอความชัดเจนกับปีศาจแดงว่าหลังจากโอเลกุน่าโซชาไม่อยู่แล้วเนี่ยจะเอาใครมาคุม นี่คือรอบที่สองครับก็คือสะกิดโคเก้เมนเดสว่าไปคุยกับแมนยูหน่อยสิ เสริมทัพยังไงยังไม่เห็นความชัดเจนเลยแผนการคืออะไรเพราะนักฟุตบอลคนเดียวมันไม่สามารถที่จะแบกสิบเอ็ดคนได้ใช่ไหมครับ เขาจะได้แชมป์แมนยูไนเต็ดจะได้แชมป์ไม่สามารถอยู่ที่ ซี อาร์ เซเว่น คนเดียวเพราะฉะนั้นโรนัลโดก็กังวลว่าโอ้โหฤดูกาลนี้เอาตรงๆคือยอมอยู่ต่อให้แล้วอะ ชีวิตนี้ไม่เคยเล่นยูฟ่าซุปเปอร์คัพเอ้ยไม่เคยเล่นยูฟ่าคัพเลยนะยูโรปาลีกเลยนะ ถ้ามาตั้งแต่ยุคเฟอร์กี้ที่คือแมนยูติดแชมเปี้ยนส์ลีกมาโดยตลอดถ้าเราไม่นับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ คือมา โดมา สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ย สองพันสี่ สองพันห้า สอง เล่น ยู ซี แอล หมด แล้วพอไปอยู่มาดริดนี่คือเป็นมิสเตอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยถูกไหมครับนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เขาบรรลุนิติภาวะเลยอะ แล้วเขาต้องมาเล่นยูโรปาลีกนี่ยอมเล่นให้แล้วเพราะครอบครัวก็ตั้งรกรากปักฐานที่แมนเชสเตอร์แล้วลูกชายคริสเตียโนจูเนียร์ก็กำลังเล่นได้ดีกับเจ้าไครูนี่ลูกของเวนรูนี่ ภรรยาก็เพิ่งคลอดลูกสาวคนใหม่ ยังแบเบาะอยู่เพราะฉะนั้นการย้ายเมืองมันยากถูกไหมฮะเราวิเคราะห์แบบทั้งชีวิตแล้วก็ฟุตบอลและแมนเชสเตอร์มาปีแรกเขายังประสบความล้มเหลวอยู่เลย เขาก็คงไม่อยากจากไปแมนยูไปด้วยปีเดียวที่แบบมันห่วยๆแบบนี้ สู้กันใหม่แต่แบบเสริมทัพแบบเนี้ยผมเป็นโด้ผมก็ถาม เฮ้ยยังไงต่อวะ ไม่งั้นนี่ก็อยู่ต่อยากนะฤดูกาลหน้าถ้าแมนยูเต็ดมันห่วยๆแบบนี้ยังแพ้อยู่เนี่ย เขาย้ายแน่ๆนะครับเขามีเวลาเล่นกันอีกแค่สองปีเท่านั้นเองนะครับไปเล่นทีมที่เล่น ยู ซี แอล ไม่ดีกว่าเหรอมันถึงมีคำพูดออกมาแบบนี้ว่า up your game or I will leave ถ้าไม่อัพเกมขึ้นมาให้มันเก่งขึ้นกว่านี้ผมไปแน่นอน นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่บาเยิร์นมิวนิกก็เลยมีกระแสข่าว ว่า ถ้าหาก โรนัลโดอยากจะออกจากปีศาจแดงเนี่ยเขาพร้อมเสียบ เหตุผลเพราะว่าเขามั่นใจว่าการมาของซาดิโอมาเน่แต่การเสียของเลวานดอฟสกี้มันใหญ่กว่า อายุอาจจะต่างกันสองปีกว่าๆแต่สนใจไหมถ้าหากว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะมาแต่ผมบอกเลยข่าวนี้อาร์เซเล่นผมไม่เชื่อว่า บาเยิร์นมิวนิกจะเอาโรนัลโดด้วยความที่โอ้โห policy เรื่องอายุ เด็กเอ่อคนอายุสามสิบกว่าเขาจะกักทั้งโชโรโบเตงทั้งดาวิดอาราบาสมัยก่อนถูกไหมฮะจนถึงเรวานที่ไม่ให้สัญญาสองปีเนี่ย โอ้โหแล้วจะไปเอาคนอายุสามสิบเจ็ดกว่าๆปีหน้าสามสิบแปดแล้วเนี่ยผมว่าไม่ไม่ใช่อ่ะแล้วระบบทีมของบาเยิร์นมิวนิกนี่คือวิ่งตับแตกเลยนะฮะมุลเลอร์เนี่ยนะครับเห็นยิ้มยิ้มแบบนั้นเนี่ยเวลาด่าเลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ตัวมุลเลอร์ด่านะครับโรนัลโดมาเนี่ย ไม่ใช่บ้านของเขานะครับบ้านของเขาคือจริงๆคือแมนยูไนเต็ดบ้านของเขาจริงๆคือเรอัลมาดริดมาบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นเจ้าแน่ๆนะครับมุลเลอร์นี่เจ้าถิ่นกับนอยเออร์มากๆเลยนะครับถ้าเราดูบุนเดสลีกาทาง พี พี ที วี จะรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าข่าวนี้ไม่จริง นะครับไปที่ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องการ แต่งตั้งหัวหน้าทีมคนใหม่ จากกระแสณตอนนี้นะครับโอกาสที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะหลุดจากกัปตันทีมเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ดูจากทรงตอนนี้จากกระแสข่าวที่มันออกมาทั้งจาก reporter ทั้งจากแหล่งข่าว แล้วก็ผู้สันทัดกรณีหลายๆคนเนี่ยมองกันไปในทิศทางทิศทางเดียวกันว่าเทนฮากชมแม็กไกวร์ว่าเป็นกองหลังที่ดีแต่เชื่อกันเหลือเกินว่าตอนนี้เขากำลังหา หัวหน้าทีมและรองกัปตันทีมคนใหม่อยู่นะครับต้องหาพร้อมกันสองคนนะครับเพราะว่าก็คือโละทั้งบาง นะครับอย่างไมค์ฟีแลนอะไรเองก็โดนโละ กันไปหมดนะครับก็จะเหลืออย่างเฟลชเชอร์หรือเมอร์เทอร์ล่าสุดเห็นบอกว่าจะไปดึงพี่ชายของไมเคิลคีนนะครับมาทำงานแทนแมตต์จัดนะครับ พี่ชายของไมเคิลคีนจริงๆมีสองคนนะครับก็คือมีวิลคีนกับไมเคิลคีนเป็นนักฟุตบอลทั้งคู่แต่อันเนี้ยชื่อทอมคีนครับผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่เขาบอกว่าจะมาทำงานให้แมนยูแทนแมตต์จัดก็คือคุยเรื่องการต่อรอง เอ่อเรื่องการซื้อขายนักฟุตบอลแล้วก็ดูแลเรื่องกฎหมาย นะครับมันคือการทำให้เห็นว่าเทนฮากและก็ปีศาจแดงพยายามโละคนพอสมควร ทีนี้ครับเรื่องหัวหน้าทีมคนใหม่เนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นแคนดิเดตเดิมพร้อมกับเพิ่มเข้ามาหนึ่งคนนะครับอ่าแน่นอนแม็กไกวร์ยังคงมีอยู่ในแคนดิเดตนั้นว่าจะยังได้เป็น หัวหน้าทีมต่อไปหรือไม่ซึ่งตรงนี้มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเปลี่ยนแน่นอนนะครับและเปลี่ยนคราวนี้เขาคงไม่ไม่กลับไปเป็นรองหัวหน้าทีมด้วยนะครับคงหลุดหมดนะครับด้วยผลงานที่ไม่ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วและตอนนี้เล่นกับทีมชาติก็ยังผลงานห่วยอยู่นะครับเหตุผลณตอนนี้ มันก็มีอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสกับคลิปที่หลุดออกมาวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแต่มันเป็นคลิปเก่าที่อยู่ใน ไอ จี ของอเล็กเตเลสเมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะครับกับคลิปที่เตเลสเนี่ยรับโฆษณามาก็คือ Adidas นี่แหละครับไปเติมน้ำมัน นะครับกินข้าวกระโดดออกกำลังกายแล้วก็บอกไปยิมวันแรกนะครับยังไม่ไปซ้อมไปยิมก่อน แล้วก็จอดรถเอาเฮ้ยเจอเฟล็ดพอดีเอ้ยยังไงว่าเฟล็ดใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันหมดแล้วก็ยังให้ตากล้องถ่ายไม่จบ จนบรูโน่เฟร์นันเดสเดินออกมาแล้วบอกเฮ้ย พวกเลิกเป็นดาราได้แล้วเลิกถ่ายทีนึงมานี่มาเตะบอล โอ้โหเลิกทำตัวเป็นนักบัลเล่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับมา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 ถ่าย จุจูของฉันมาอะไรอย่างงี้ film my dick นะฮะประมาณนั้นนะครับไม่รู้ว่า YouTube จะดูดเสียงผมหรือเปล่าเนี่ยนะครับประมาณนั้นมามาถ่ายนี่ตาถ่ายฉันนี่นะเลิกทำตัวเป็นดาราแล้วมาเตะบอลนะครับไอ้เฟสก็น่าเสียแล้วบอกเอ้ยใจเย็นไอ้น้องโอ้ยชิวๆนะเรื่องแค่นี้เองโมโหแล้วนะ มันก็มีทั้งสองทางทางชมก็บอกโหนี่มัน mindset ของกัปตัน มาที่นี่มันต้องเป็นเตะฟุตบอล นี่แหละบรูโน่มีความเป็นผู้นำสูงมากสมควรเป็นกัปตันทีมยิ่งมีคลิปนี้ออกมาโหยิ่งตอกย้ำเลย แต่มันก็ไม่เป็นในทิศทางเดียวกันครับเพราะว่ามันก็มีอีกมุมหนึ่งก็บอกว่า บางทีบรูโน่แฟร์นันเดสนะก็ควรที่จะใจเย็นๆลงบ้างนะครับควรที่จะ ลดความเครียดลงบ้างเพราะว่าโวยในสนามไม่พอยังโวยนอกสนามอีกและคนก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่ต้องตั้งสติด่วนๆเลยคือบรูโน่เองด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นคนที่พอเวลารีบๆโลกๆแล้วจ่ายบอลเสียเยอะมาก แล้วสถิติในการเป็นกัปตันทีมของเขาเองก็ไม่ดีถูกไหมฮะทุกครั้งที่เขาเป็นกัปตันทีมแมนยูเนี่ย แม้แต่ชนะเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ มันก็เป็น อีหลักอีเหลื่อยังอยู่ว่าสรุปจะได้ใครนะครับอีกสองโควต้าก็คือเป็นของ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ ที่ด้วยความ royalty อยู่มาตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แล้วก็ปีที่แล้วผลงานก็สุดยอดได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมเหมาะสมหรือยังกับการเป็นหัวหน้าทีมซึ่งก่อนหน้านี้โอเล่ก็ให้แกเป็นรองกัปตัน เอ่อเป็นแคนดิเดตกัปตันทีมกับป็อกบาใช่ไหมช่วงหนึ่งแต่ว่าด้วยการที่บอกว่าถ้าหากเอ่อพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องประท้วงผู้ตัดสินเนี่ย โกมันออกไปประท้วงไม่ได้ คือถ้ามันอยู่ไกลๆกรอบเขตโทษมันวิ่งออกไป pressure ไม่ให้กรรมการแจกใบแดงเราอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ไงด้วยความเป็นผู้รักษาประตูนี่คือความคิดของโอเล่แต่ไม่รู้เทนฮากคิดแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีโกที่เป็นกัปตันทีมก็เยอะแยะในสนามก็อาจให้คนอื่นไปเถียงแทนก็ให้ ดี เค อาร์ เป็นกัปตันทีมไปสิก็มีโอกาสนะครับแล้วก็แน่นอนคริสเตียโนโรนัลโดก็คืออยู่อยู่ในแคนดิเดตเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้หัวหน้าทีมเนี่ยตัดแม็กควายออกไปได้เลยนะครับเหลือโดเหลือเด และเหลือบรูโน่ครับ ทีนี้รองกัปตันทีมฮะน่าสนใจมากก็คือวันนี้ครับมันมีสื่อหลายสื่ออย่าง Manchester Evening News แล้วก็ Daily Mail เล่นนะครับว่า ไม่แน่ว่าเทนฮากอาจจะใช้จิตวิทยาตรงนี้ ในการปลุกมาคัสแรชฟอร์ดกลับมาครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับเขาบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องร่างกายเลยครับแต่จิตใจย่ำแย่มากหลังจากที่ยิงจุดโทษพลาดในเกมกับทีมชาติอังกฤษแล้วโดนเหยียดผิวกลับมาแมนยูไนเต็ดโอเล่กุน่าโซชาโดนปลด บอบจิตใจบอบช้ำมากๆแล้วเขาเป็นคนรักและอินในความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการโดนลิเวอร์พูลถล่ม ห้าศูนย์ ในบ้านความอับอายที่เกิดขึ้นกับแฟนบอลเรดอาร์มี่การแพ้แมนซิตี้สามประตูต่อหนึ่งโอเล่กุน่าโซชาโดนวัตฟอร์ดยิง สี่หนึ่ง เขาโดนไล่ออก มันเต็มไปด้วยความผิดหวังทั้งปีจริงๆของมาคัสแรชฟอร์ดแล้วเล่นไปก้มหัวไป จิตใจสภาพย่ำแย่มากตอนนั้นแม่แม่เขาโดนด่าอีกที่เขาไปทำกิจกรรมแจกอาหารกลางวันกับเด็กในวันศุกร์คนบอกเฮ้ยทำวันศุกร์ได้ไงวันเสาร์บอลเตะ คือแรชฟอร์ดมันโดนด่าเละมากแล้วจิตใจแบบเล่นไปก้มหัวไป ลืมไปแล้วว่าเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดเคยทำยังไงเหมือนลินการ์ดถูกไหมครับมันก็เลยมีกรณีนี้เสริมขึ้นมาว่าถ้าอย่างนี้ไหม แรชฟอร์ดมันเป็นเด็กท้องถิ่นเราไม่อยากเสียเขาไปกรีนวูดมันก็ลูกผีลูกคนอยู่ ก็ให้แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นรองกัปตัน เป็นไอเดียที่จะทำให้มันเนี่ยขึ้นมาได้ มันมีกรณีนี้นะครับ เวลูนี่เนี่ยมีช่วงหนึ่งฟอร์มแย่ๆหลุยส์ฟานเกาต่อจากเฟอร์กี้เคยให้เป็นกัปตันแล้วเล่นดีมากนะครับ ปี สองพันเก้า สองพันสิบ เนี่ยเฟอร์กี้ก็มีช่วงหนึ่งก็เคยให้สลับเวลูนี่มาเล่นเป็นผู้นำโอ้โหแล้วเล่นดีมาก นะครับ มันก็เลยมีกรณีเกิดขึ้นว่าโอเค สมมุติว่ากัปตันทีมเป็นโรนัลโดหรือเป็น เด เค อาร์ หรือว่าเป็นบรูโน่ สมมุติว่า สามคนนี้ได้เป็นกัปตันแล้วเนี่ยรองกัปตันเราควรจะพิจารณาแรชฟอร์ดเป็นรองกัปตันคนที่หนึ่งหรือเปล่า นะครับหรือถ้าหากยัง senior ไม่พอสมมติกัปตันคือโดรองกัปตันคือบรูโน่คนที่สามคนเป็นแรชฟอร์ดหรือไม่เพื่อจะให้เขาเนี่ยกระตุ้นตัวเองกลับมาว่ามีความรับผิดชอบปลอกแขนเนี่ยทำให้คนกลับมาเป็นผู้เป็นคนกันได้เยอะมากนะครับเดวิดเบคแฮมช่วงหนึ่งใจร้อนมากพอไส้ใส่เป็นหัวหน้าทีมทีมชาติอังกฤษแมนยูไนเต็ดโอ้โหใจเย็นลงเยอะมากรอยคีนถ้ามีปลอกแขนเนี่ยได้ใบแดงเยอะกว่านี้อีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคิดอย่างเห็นอย่างไร กัปตันทีมควรเป็นใครและรองกัปตันทีมควรเป็นแรชฟอร์ดจริงๆหรือไม่ที่เขาบอกใช้วิธีนี้แก้เรื่องจิตวิทยา คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับอ่ะโอ้โหวันนี้หลายเรื่องมากๆเลยนะฮะใครดูไม่ทันประเด็นไหนก็ย้อนกลับไปนะมีทั้งซีดานอันโทนี่โรนัลโดนะครับบรูโน่เลือกกัปตันทีมนะครับแล้วก็มาคัดแรชฟอร์ดนะครับเรื่องแดงเดือดเอาสั้นๆแล้วกันก็คือ มัน เป็นเอ่อเรื่องดราม่าที่ผมเองก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับเอาตรงๆมันก็คือบัตรมันอาจจะขายไม่หมดแหละเขาก็เลยมีบิ๊กรถเข้ามาเขาคงอยากขายแต่ทีเนี้ยพอไปขายแบบ โอ้อวดว่าเดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกับคนนู้นคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นซึ่งผมอยากให้เห็นใจทั้งสองฝ่ายถ้าหากคนจัดมาเขาอยากจัดดีๆแล้วมีแดงเดือดแล้วก็ไปซื้อบัตรเขา อุดหนุนกันได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นกรณีแบบเนี้ย ก็ดราม่าให้มันน้อยๆแล้วก็เอ่ออะไรที่มันพูดแล้วมันเป็นไปไม่ได้เช่นบอกผม overclaim ว่าถ้าคุณซื้อบัตรกับผมนะครับผมจะพาคุณไปกินข้าวโรนัลโดมันไม่เป็นความเป็นจริงแล้วคุณก็อย่าไปเชื่อนะครับดราม่าน้อยๆก็จบนะครับประมาณนี้แล้วกันเรื่องแดงเดือดช่วงสุดท้ายครับอย่าลืมครับ ไปอุดหนุนก็ได้อันนี้คือลูกค้าของผมเองนะครับแล้วก็ลูกค้าของเรานะครับสำหรับบริษัท Inter Premium Outlet นะครับวันนี้เอาตัวพกพาจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมครับได้โปรดซื้อเถอะครับ นะฮะเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ ไอ้โคโรนาไวรัสโอมิครอน บี เอ โฟร์ กับ ไฟว์ มันกลับมานะครับแล้วมันกำลังหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องตรวจเยอะๆอันนี้ดีครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยน่ารักมากเลยก็คือมันเป็นตัวพกพาเป็นซองง่ายๆแบบนี้ครับคุณคุณซื้อมากล่องหนึ่งใช่ไหมครับมียี่สิบห้า test นะครับกล่องนี้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับตก test ละยี่สิบเก้าบาทครับตอนนี้ลดราคาให้โปรโมชั่นยี่สิบเก้าบาทต่อหนึ่ง test มียี่สิบห้า test ใช่ไหมคุณอยู่ที่บ้านคุณมีหนึ่งกล่องใช่ไหม เวลาคุณจะออกพาลูกไปเรียนพิเศษหรือว่าคุณจะไปเจอใครใช่ไหมคุณหยิบแค่นี้ เอามาสองซอง แล้วก็ใส่กระเป๋า ปึ๊บแค่นี้พกพาได้เลยง่ายๆแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูก็คือมัน มันบรรจุน้ำยามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่แหย่จมูกหมุนปุ๊บจบนี่คือซองพกพาอย่างแท้จริงแล้วก็ผ้าพันคอครับอย่าลืมครับ Manchester The Official ผมเชื่อว่าดูมาถึงตอนถึงตรงตรงเนี้ยมีคนจองเรียบร้อยแล้วแหละ นะครับก็คือมันเป็น Official จาก Mega Store Old Trafford นะครับผืนนี้ในราคา สองพัน บาทนะครับ Official นะครับวันนี้เป็น Official หมดนะครับไม่มีเกรดแฟนบอลนะครับบาร์เซโลนาครับใครอยากได้ นะครับจากสนามคัมป์นู นะครับ สองพัน บาทเช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ต้องบินไปสเปนก็ได้แล้ว สวยมาก ธงกาตาลันด้วย แล้วก็สุดท้ายครับ ผ้าพันคอของแชมป์เซเรียอาปีล่าสุดครับ ฟอร์ซ่ามิลาน เอ ซี มิลานปีศาจแดงดำ ไม่ต้องบินไปถึงอิตาลี นะครับ เอ ซี มิลานนะครับ ฟอร์ซ่ามิลานแชมป์ล่าสุด สองพัน บาทเช่นเดียวกัน สามผืนผืนละ สองพัน ใครอยากได้ไลน์หาผม ป๊อปวีระพลได้เลย ประมาณนี้ บ๊ายบาย นะครับ วันนี้หนักแน่นมากสำหรับ เนื้อหาคงไม่มีใครบ่นอีกว่ามาดูโฆษณาอะไรประมาณนี้นะ นะครับ มีทีวีช่องไหนไม่เอาโฆษณาบ้างไหมครับ บ๊ายบาย